ค่ะสวัสดีนะคะอยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะคะมีสองสาวของเราได้เจอกันแล้วนะคะ ลงเล่นน้ำด้วยกันนะคะดูนะคะแม่แม่ กอดกันใหญ่เลยนะคะ ไม่ยอมห่างกันเลยนะคะแม่แม่ ความรักของสองสาวนะคะเพื่อนรักของเรานะคะ ปล่อยเลยนะคะแม่แม่ปล่อยทั้งสองสาวให้ลงเล่นน้ำด้วยกันนะคะดูนะเสียง คำรามนะคะ โอ้ อืม ถามกัน ก็ถามกันใหญ่เลยนะคะเป็นไงบ้างเนาะเจ๊หมื่นเจ๊หมื่นถามซีนวลถามเจ๊หมื่นนะ โอ้ไม่รู้ว่าสองสาวเขาคุยอะไรกันนะคะแม่แม่ ภาพที่ประทับใจนะ รักกันมากทุกคนต่างมามุงดูเจ๊ ดูสีนวลกับเจ๊หมื่นนะคะว่าทำอะไรกัน โอ้ เอาละ จะขึ้นจากฝั่งน้ำได้หรือเปล่าเนาะ โอ้โอ้ เอาเอาทำอะไร ทำอะไรเอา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  เสียงอะไรเจสีขึ้นเลย ตื่นนกยุงนะ
หนีขึ้นน้ำทั้งสอง
สีนวลตื่นนกยุงนะคะเมื่อวานก็ตื่นนกยุงเหมือนกันนะคะ
วันนี้เจ๊หมื่นตกใจอะไรลูก
เขียนลงให้แน่
แม่ศรีนวลชวนกันขึ้นทำไมคะ
เขียนลงให้แน่
ตกใจอะไรคะ
อ้าวนะคะแม่แม่ สีนวลกลัวนกยุงแต่เจ๊หมื่นอ้าวขึ้นได้ไหมนี่เอ้า
โอ้เมื่อกี้เสียงนกยูง้
โอ ย
โอ้ขึ้นเลย อู้ชวนกันขึ้นน้ำเลย
อ่ะอ่ะ เอาแล้ว
เออ
อืม
ชวนกันขึ้นเลยค่ะ เออ
ไม่ยอมออกจากกันเลยนะคะ
โอ้โหสองสาว
สองสาวเพื่อนรักได้เจอกันนะคะ อ้าว เป็นไงบ้าง จะมีกินเหล้าท่านใด นี่นะคะ สีนวลของเรา เจ้า อืม
ทำไมยืนเรียงกันดีจัง
ลงลง ลงไปเลย นี่นะคะแม่แม่
ได้เจอกันนาน
โอ้ ตื่นเสียงนกยุงขึ้นมาก็ยังมา กอดกันอีกนะคะ เอาถามกันให้ ถามกันสิว่าไปที่ไหนมา โอ้
โชคสิ
สำหรับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ